สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะก็พบกับผม Bamesae TV กับเกม Point Blank หรือ PB นั่นเองนะฮะ ไอ้ ตอนนี้เรามาอยู่กับปืนคู่ คู่ใจนะฮะ รู้สึกปืนนี้เป็นปืนคู่ก็เร็วๆนะฮะมันก็เร็วดีนะแต่ว่าผมคิดว่าก็ยังไม่น่าจะสู้คิดได้นะฮะ กิสปวีฮะ แต่มันก็เป็นปืนที่ดีฮะ เอออยู่นิ่งใช่ไหมเฮ้ยยิงเลย มันต้องยิงนะฮะแหวะไม่มีใครอยู่ไปละ เฮ้ยจึ๊บจึ๊บปุ๊บใครวะ เงียบอยู่อ่ะจ๊บปั๊บจึ๊บ นึกว่าใคร นึกว่ามีใครอยู่อ่ะเดี๋ยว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 มีใครเฮ้ยเฮ้ย อะไรไปแบบ เออเรียบร้อยนั่นที่เผลอ เออหมวกหมวกหลุดหมวกหลุด นิดนึงนิดนึงนิดนึง อ้าโดยเคสซูเปอร์บียิงเลย โอ้ย เย่เย่ เออ ไปไหนต่อครับ ตอนนี้ฝั่งเรากำลังได้เปรียบนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โดนเลย นะฮะ จึง สวัสดีครับมาไม่มีใครอยู่ไปต่อ สงสัยผมต้องหลบๆซ่อนๆ เอ้า โดนยิงตัดหน้า เฮ้ย เดี๋ยว เออจึ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บจึ๊บจึ๊บตึ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ย สวัสดีครับ อ้าเอ้ยเรียบร้อยหรือไงล่ะ ค่าสี่แต่สาม ถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้ม คุ้มใช้ได้เลย เอ้ย เฮ้ยคว้างระเบิดไปแล้ว เงียบจังเฮ้ย เฮ้ยเจ็บไหมเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับ <laughs> ผมเป็นมิตรนะอย่ายิง คือ อ่าเรียบร้อย double kill เลย ฮ่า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 ด้วยความมันนะฮะ ไปไหนละ เฮ้ยอย่ายิงตัดหน้าดิ เจ๊อืม กุ๊ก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 อ่ะ เดี๋ยวอ้าอีกแล้ว สายเรียกไก่นะกี้ สงสัยจะไม่ไก่ใช่แล้ว คว้างระเบิดไปแล้ว เงียบเงียบเฮ้ยจะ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  แร่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเอาอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเปิดปืนหมด ตึงดึงตึงดึงตึงดึง เออหัวแตก อ่ะแต่เดี๋ยว สวัสดีครับไปละ สวัสดีครับอ่าไม่มีใครอยู่ เอ้ยคิดซูเปอร์บี คนนี้เหมาเลยนะฮะไอเคอร์เคอร์บิดัสนะฮะคนเคอร์บิดัสเหมา แบ่งมั่งดิ อือหนึ่งสองสาม เฮ้ยเราหัวแตก คว้างรถไปแล้ว นะฮะง่าเอ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวัสดีครับ <laughs> เออสวัสดีครับ headshot ควันเบิร์ดควันไปแล้ว สี่นัดก็เอาเว้ยนะแต่ เอาละฮะ เราก็มาอยู่ตรงนี้สวัสดีครับมาไม่มีใครอยู่ไปต่อ สวัสดีครับสวัสดีครับเอาทางตัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเฮ้เฮ้ยปาระเบิดมา เออไม่ได้กินยกไม่ได้แดกไปละเว้ยอ่ะ เลือดเลยเลือดสาม สวัสดีครับ เงียบจัง เฮ้ย
Chain Stopper.
ฮ่าไอ้แจ๊เอา กะจะตบหลังใช่ไหมไม่ นึกว่าใครยิง เอ้ยหลบหลังเสา หลบหลังเสาดีที่สุด เฮ้ยเออจ้าเรือ เรียบร้อยกระเทียมดอง คือ อ่าอีกแล้วอีกแล้วพวกโดนพวกโดนยิงตาย จึ๊ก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  ตึ๊งตึ๊งตึ๊งเดี๋ยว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 โอ้ยอีกแล้วท่านผู้ชมนะฮะเข้าแปดใจเจ็ด อาจจะดูกากไปเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะ ปืนอะไรวะ มันปืนดูยิงแรงนะแต่ว่าก็ไม่เร็วนะฮะ ผมชอบเร็วๆรัวๆ อาจจะโดนหัวได้นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย เฮ้ย พี่ครับ พี่ครับโอ้ยโอ้โหดาโกดากุนอฟ อือ ไม่ยอมหรอกเพื่อน ดีครับ มันจบความระเบิดไปแล้ว เออเรียบร้อย love shot อะไรอะ love shot มันคืออะไรครับ love shot ยิงด้วยรักเหรอ <laughs> ค่าเก้าตายเก้าเลขสวยนะ
Chain Stopper.
เออ ไม่ได้กินหรอกเพื่อนไอ้เจ้าพัดตับเพื่อนเจอ สิบสิบนะสิบสิบอยู่ตัวนี้ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วนะ สวัสดีครับอ่า โอ้ วางระเบิดไปแล้ว โป้งอ่ะ ครับนี่ก็ใช้อยู่นะ เงียบเงียบไปละ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับยิงขาก็ตายสงสัยกำลังบาดเจ็บ อาจจะทำร้ายคนบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรนะฮะหายกัน จะเอานะ ยิงขู่ไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย โหอะไรอ่ะ คนกำลังเปลี่ยนปืนอ่ะแล้วมาอยู่อย่างเงี้ยผมเสียเปรียบนะ ต่อยหัวทิ่มเลย ใส่ไม่เข้า มีที่กันไม่ต้องห่วงไม่มีใครเยอะ อะไรแบบแบบ ดีครับ อู้ อะไรอะเบอร์พิษเหรอ ดีครับเฮ้ ทำไมไม่ใครอยู่อ่ะ ดี นี่ก็ยิงจังเลยไม่มีใครอยู่แท้ๆเออลอย ผมไม่ได้ยิงนะ ดีครับ เอ้า
Red team win.
อยู่ๆก็ชนะเฉยเลยฮะแล้ว ทำไงนะฮะเนี่ย งั้นเอาละฮะก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ขอขอบคุณผู้ที่รับชมคลิปกับผมอยู่เสมอนะฮะ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ